你好，你好，你好吗？早上好，早上好。你好，你好，你好吗？早上好，早上好。同学们好。
สวัสดีค่ะ เด็กๆพบกับครูโบและเหล่าชื่อไอซ์ค่ะ
今天老师带你们来学习有用的知识。
ใช่แล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าเต่าเป็นสัตว์ประเภทอะไร
对了，乌龟是爬行动物。
สัตว์เลื้อยคลานนอกจากเต่าแล้วมีอะไรอีกคะ จระเข้
鳄鱼、
ตุ๊กแก
大壁虎、
กิ้งก่า
蜥蜴、
งู
蛇。
แล้วสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำล่ะคะ มีอะไรบ้าง กบ
青蛙、
อึ่งอ่าง
花峡猴蛙、
คางคก
蟾蜍。
เด็กๆ คะ คุณครูมีคำคล้องจองมาฝากค่ะ อ่านตามคุณครูนะคะ กบเขียวน่ารัก กบอบอบอบ เสียงกบดังแต่ไกล ไปไปเราไป โดดไปให้เหมือนอย่างกบ โดดลงคู เมื่อเห็นศัตรูรีบหลบ เมื่อฝนตก มันร้องอบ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  รอบต่อไปพูดพร้อมกันเลยค่ะ กบเขียวน่ารัก กบอบอบอบ เสียงกบดังแต่ไกล ไปไปเราไป โดดไปให้เหมือนอย่างกบ โดดลงคู เมื่อเห็นศัตรูรีบหลบ เมื่อฝนตก มันร้องอบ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 
真棒！
เด็กๆ ช่วยคุณครูนับกิ้งก่าดูสิคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 มีกิ้งก่าทั้งหมด 7 ตัวค่ะ
一、二、三、四、五、六、七，有多少？真棒，有7个。
ช่วยคุณครูนับกบด้วยนะคะ 1 2 3 4 5 มีกบทั้งหมด 5 ตัวค่ะ
一、二、三、四、五，有多少？真棒，有5个。
มีกิ้งก่า 7 ตัว มีกบ 5 ตัว เด็กๆคิดว่าสัตว์ชนิดใดมีจำนวนมากกว่ากันคะ ใช่แล้วค่ะ กิ้งก่ามีจำนวนมากกว่ากบค่ะ
我们可以叫大鱼。
เราจะเติมเครื่องหมายมากกว่าลงไประหว่างกิ้งก่ากับกบค่ะ
如果左边的数字比右边的数字多。
เด็กๆ คะ เต่ามีกี่ตัว มานับกันเลยค่ะ 1 2 3 เต่ามี 3 ตัวค่ะ
一、二、三，都有3个。
มานับจระเข้กันต่อเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 มีจระเข้ 6 ตัวค่ะ
一、二、三、四、五、六，都有6个。
เต่ามี 3 ตัว จระเข้มี 6 ตัว เด็กๆคิดว่า สัตว์ชนิดใดมีจำนวนน้อยกว่าคะ เก่งมากค่ะ เต่ามีจำนวนน้อยกว่า
这是小雨。
เราจะเติมเครื่องหมายน้อยกว่า ลงไประหว่างเต่ากับจระเข้ค่ะ
我们可以叫小雨，如果左边的数字比右边的数字少。
สัตว์เลื้อยคลานและสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำกำลังลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว
是全球变暖效应。
และเมื่อจำนวนของมนุษย์เพิ่มมากขึ้น ทำให้สัตว์เหล่านี้มีที่อยู่อาศัยน้อยลง
由于人们开发森林，不仅危害自然生态系统的平衡，还为动物生存。
สิ่งที่จะช่วยสัตว์เหล่านี้ได้ คือการไม่ทำลายป่า ไม่ทำลายแหล่งน้ำตามธรรมชาติ
为了这些动物条件生存。
ก่อนจากกันวันนี้คุณครูอยากจะฝากเรื่องการดูแลรักษาสุขภาพของตนเอง
我们应该用肥皂洗手液洗手。
และเมื่อจำเป็นต้องออกนอกบ้าน อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกครั้ง วันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ
小同学们，别忘记接着老师，期待课老师还会有趣的活动带给你们。再见。